สวัสดีครับ หอยก็มีพี่น้อง อะไรคะ ไหน
ขึ้นไปป่าตรงนู้นเลย
ไป ขึ้นไป
เออ
อิ่มแล้วคนหนึ่ง
ทางพี้บ่มีอยู่ กระดุ้งมากางไว้คักแท้ยาย เจ้าคิดว่ามันสิเห็นท่วมบ่น้ำ ไปไหนแล้ว กลับบ้าน อุ้ย เจอแล้ว ปาด ไอ้เข็ม อุ้ย หน่อใหญ่แฮง ของพี่น้อง
เออ
เบส
บู๊ย เกือบเกาะหัว มันเกือบแล้วเกาะผมแล้ว เสียวอะไรลูก อันหน้ากิ้งนะลูก โอ้ เสียมเลย
มาเอาเสียมใหม่บ่
ดูดิ เห็นไหมเนี่ย
เพราะว่าเฮาสิ
ย่างไปย่างมามันเมื่อย
เฮาสิเดินทางอีกไกล
ยุงนะลูก
ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง
โอ้ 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 โอ้
เสียดายบ่ได้เอาเสียมแม่ตัวมายังวะ เพราะว่าด้ามเสียมมันเบา มันซับปกไปกับเขา
เบิ่ง ข้อยสิมาเอาให้
บ่ละ มันบ่ได้หาหลายเท่านั้น
อันน่าไปไหน เดี๋ยวแม่ตีแล้วน่ะ
อันน่าออกไปเดี๋ยวมันเกลี้ยง
น้ำเด้อันน่า
ช่วยหนูด้วย
เอาหนูขึ้นไปทำไมตรงนั้น
<laughs> ช่วยหนูด้วย
โอ้เนี่ย
ช่วยหนูด้วยพะนะวะ
เดินออกแล้วเนี่ย
ได้แล้วพี่น้อง หน่อไม้หยัง เขาฮ้องหน่อไม้หยังนี่
หน่อไม้ป่า ไผ่ป่า
หน่อไม้ไผ่ป่า
หน่อไม้
หน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้อง แซ่บนะครับ บ่คือไผ่บ้านนะพี่น้อง ถ้าไผ่บ้านมันจะไม่อร่อยเท่ากับไผ่ป่า โอ้ คักขนาดพุ้นนะพี่น้อง จังสิแกงแซ่บ แกงอร่อยมากแบบนี้ มันสิมีอีกอยู่ดอกข้อยว่า
กิ้งลงตกน้ำ เดี๋ยวจระเข้กิน ตกน้ำ หน้า
ทาง
ห่วยโยก
หยัง
พังของเขาละ
บ่พังดอกครับ พังก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าต้องเฮ็ดใหม่อยู่แล้วพุ้นน่ะ ไอ้เข็ม ผู้ใดสิขึ้นได้ เอ้า เจ้าว่า
ห่วย เราไปคุยกันเลยนะเฮ้ย
นี่กอหนึ่ง เขาสิเอาแต่หน่อพ่น เขาสิเอาแต่หน่อพ่นขึ้นมา นี่ แต่ว่าหน่อทางใต้ดินนี่
เดินลงมาว่านี่
ฮะ เจ้า
เนี่ยมีคนมาสับแล้วเนี่ย
ใช่ เห็ดปวกก็มีดอกหนึ่งอยู่
คุณโยทำอะไร
คุณโยก็หาหน่อไม้ถ่ายวิดีโอ
คุณโยซื้อโทรศัพท์ทำไม
สวัสดีก่อนเลย
สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
อยากดู
นี่ไงโทร
ถ่ายวิดีโอ
โยถ่ายวิดีโอ
ทำถ่ายเหมือน
ถ่ายให้หน้า สวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะ อ๋อ คักแท้เนาะ ใส่ส่งนี่เนาะ
สวัสดีค่ะ กางเกงใครซื้อให้
เป็นยา
โอ้
โอ้ย
หลบไม่ทัน
เอามาสิพัง
อ๋อ เขาซับไปแล้ว หาก็มาหามื้อนี้บ่นี่
แม่น มื้อนี้ล่ะ จะเบิ่งแน่ อันเขาสับนั่น
บ่แม่นแม่ตัวนั้นบ่
บ่
บ่แม่นแม่ตัวนั้นบ่โย
บ่ล่ะ แล้ว
มาหานี่เด้บางอย่างนี่ เรามาทางอันนี้เด้
เจ้าเห็นบ่เห็ดปวกนะ
บ่แม่นเห็ดปวก
บ่แม่นบ่
โอ้โห
ระวังหัวเด้อ มีแต่หนามเด้อหัวเจ้า
ยังว่าเลยจังเห็ดปวก แล้วมาทำไม
ไม่ ถ้าอยู่บ้านกับยาย คุณยายล่ะ
ป้า ฮะ มาทำไม ไปลูก
นี่ล่ะ มาอันทุกข์มายากแหน่ ยังสิได้ฮู้ว่าอันหากินยากปานใด
บอกเจ้าของบ่
<laughs> บอกเจ้าของ
ตัวเองเหรอ
<laughs> อันนี้ก็แม่นเด้อ เข็มเจ้าย่างไปใส่ ก่อนนี่ก็แม่นเด้นี่ เอื้อยบ่ไหวแล้ว
มันบ่มี มันมีหาแล้ว
FC หยัง
หัวมันผิดบ้าแล้วก็พอมัน หัวหน้ำบ่นี่
สวัสดี FC บ่ บ่พี่ พี่สวัสดี FC บ่ สวัสดี รอด้วย นี่ครับพี่น้อง ระวังหนามในเด้อยาย นั่นตีนเจ้าน่ะมีแต่หน่อใหญ่ๆ
ไม่เป็นไร เกิดหนาอยู่
ติด สวัสดี FC พะนะวะลูกสาว จัก FC มาแต่ทางใด
โอ้ เหมือนอาบน้ำเลย อุ้ย เบ็ดบ่นี่ จักกันเก็บ
บ่มีเบ็ดแล้ว มีแต่คันมัน อะไรสิ หาหน่อไม้ โอ้ ทุกข์ยากอีหลีพี่น้อง หาจั่งได้สองหน่อ ฮะ
ไม่มีหรอก ไม่ต้องเข้ามา
บ่ พุ้นเด้หน่อ จ้า ใส่ ได้ เป็นหยังสิบ่ได้ ฮะ อ่ะ ใส่ถุงนี่
คือเอาถุงผ้ามาหลายแท้
ข้อยคิดว่า เออ หาเดี๋ยวมันได้หลาย เป็นหยัง
คิดถึงสภาพหน่อไม้เลยเนาะ
จักเฮาบ่เคยมาหาจักเทื่อเนาะ
มีแต่เคยกินได้หมอ
เฮาแต่กินในหม้อ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิอันได้น้อยได้หลาย เฮาก็บ่รู้แล้ว เอาหมากเดื่อไปกินเมี่ยงพี่น้อง เอาทุกอย่างที่ขวางหน้ากินได้
บอกแต่ก่อนขี่เขามาขี่
<laughs>
เอาไปแล้ว โอ้ กินบ่ได้เด้ว่าซั่นว่าตาย
ไม่เป็นไรก็ทิ้ง แต่ไปถามคุณแม่ก่อน
อีกแล้วนะห่วย
ไผเครือบ่ โห เพิ่นมาจองไว้เรียบร้อย ของผู้ใดนี่ มันเป็นตะกิ่งลงดี
ไม่รู้สิ
ทากระดุงพี่น้อง มันมีการจองไว้ด้วยนะครับ นี่ สงสัยกาทากระดุงเมียผู้ใหญ่บ้านนี่ มาตึกนี่ดู
ก็ลงไปว่าย่านนะ ย่านกลิ้ง
ย่านกลิ้งบ่
ย่านกลิ้งตก
แต่ว่าก็เป็นตามีเด้อเนาะ
มันมีอันนั้นแต่มันก็บ่เห็นเลยเขาอ่ะ มันก็บ่มีแต่หากย่านกลิ้งตกมันสั้น เหมือนบ่ได้อีกอะ แม่มาตื่นกันดู
แต่ว่าแปลกว่าโซนนี้เห็ดปวกบ่ค่อยมี ปวกหลายอยู่เด้ แต่ว่าคือบ่มี
นี่แต่ตัวบ่เคยมาเก็บของเขาไง
บ่ทันคือใดบุ
เอ้า
ทำไมเป็นสีเหลืองๆ วะ
ข้างในนี้ได้เชียว ทำหาเลย ก่อนนี่ พระหาโรด ได้ 100%
ว้าย เจ้าของเลยย่างว่าวอยู่ซื่อๆ นี่
เร็วกันแล้วล่าสุดพี่น้อง
เจ้าของเลยย่างลายประหลาดประหลาดเลย
เอาพอ พอ พอ ไม่สิโก
คือบ่มีคนเสาะคนแสะ
ไป
ตัวเต่ามันก็บ่มี ตัวเต่ามันก็บ่มี
ขึ้นมาจากน้ำน่ะ
มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เฮาก็คือสิบ่ได้กินดอกเฮา ขนาดเฮามาหา
มันถ้ามันมี มันจะมีพวกเต่าเนาะ
อืม
อันนี้แบบเต่าก็บ่มีหรอวะ
อืม
แห้งเบิดหรอวะ
แม่น
บักเดือนี่น่าจะกินบ่ได้มั้ง บักเดือนี่
อืม
เล่นเกม เกมย่านบ่กล้าเข้ามาของ
เกมผีอ่ะ
เออ อันนี้โย
ยัง
เขาเข้ามาเคลียร์เบิ่งเด้ มันบ่มีตัวเต่าเขาก็บ่หาเด้ บ่มีตัวเต่ามันน่ะ ก็บ่มี
มันเอาอย่างนี้เนาะบัดนี้ ออกนี่บ่ได้บ่ ออกบ่ได้
โอ้ เจ็บหัวได้เลย นั่นโกหัวเลย
หาหน่อไม้ มาได้ใส่ ออกกำลังกายออกกำลังกาย
แต่เมื่อย่าได้นางถ่าย
ไปยัง แต่รถมาหาข่อยแน่ว่าติ มีอยู่ได้ยา ยาดม โอ้ เอามาอยู่
บ่เป็นหยัง เอ้ย มียาดมประจำตัว
ไอ้
ตอนนี้ฉันเล่นไอซ์จ้ะ เล่นของแพง
ฉันเล่นของแพง ว่าจะมีดอก หน้าเฒ่าหมดอยู่ไส โอ้ย หน้าเฒ่าหมดอยู่แถวนี้บ่ หน้าแม่เฒ่าหมดอยู่ไส เออ ข้างหน้าบักอิมนี่ อันนี้หน้าแม่เฒ่าปอด อันนี้ไฮ่นี่ก็ได้ เออ สองไฮ่นี่ใหญ่แท้ว่า จักไร่ไอ้เข็มจะว่านี่
บ่แม่นเรามาหยอดบ่
สงสัย ไฮ่นี่จักไร่ ถ้าฮอด
บ่แม่น 4-5 ไร่พุ่นบ่
บ่
บ่แม่นนาเรา คือว่าไฮ่นี่บ่แม่น 5 ไร่ 6 ไร่พุ่นบ่
4-5 ไร่
เออ ใหญ่อยู่เด้ อยู่ว่าน้อยเด้ เบิ่งในสายตานี่ เบิ่งในสายตาน้อยลงมาเบิ่งใหญ่อยู่เด้
คันทางมันดี เฮ็ดคอนกรีตคือจั่งทางเข้าอันหน้าพ่อเฒ่าอัน พ่อเฒ่าเจ๊ก พ่อเฒ่าอันนั้น โอ้ย เลิศเลยหม่องนี้
แม่ตัวก็ขี่รถมา คือพ่อตัว
คันซาเล้งน่ะอีพ่อ
แม่ตัวก็ซาเล้งเด้
เอาบ่
แต่ส่งให้พ่อตัว
ห้อยรถอีพ่อคัน ใหญ่ ใหญ่เขาเฮ็ดมาอยู่ ฮอดหน้า
มันเบิดทางยางไป
ทางปูนแห่งหลายได้เข็ม พูนแล้ว หาเบิด บ่มีผู้ใดว่าหยังโซนนี้
เอารถมาแก้วนะ
ระวังลูก ระวังตกนะ
อันน่าอย่ามา
ได้สองหน่อ
สองหน่อ
ฮะ อะไร อะไร
ได้สองหน่อ
เอาถ่ายเอา
เออ
เก็บไอ้ไว้ เดี๋ยวไปเหลือบไปเห็น เสาะแสวงหา
มาลูกเลยมาโยนนี่มาดูสิ
มันเอาลูกหยังมา
มากระแตเลยดิ ถูสปูนแล้วมาด่าสักคนนะ
เออ
แล้วป้าขอ
ฉันจะเก็บพะนะวะ
พออะไร
โอ้เนี่ยไปทำ มาเอาอันหนึ่ง
เอาอะไร
หัวหนึ่ง
ขอดู
เอ้ยเหมือนกันเลย มาหัวหนึ่ง
ขอดูหน่อย ขอเอาไปทำอะไร
เหี่ยวเหี่ยวก็บ่มี โอ้ มันบ่ทันได้นี่เนาะ
ใส่มือคน
อะไร
เหี่ยวหน่อไม้
มันแล้ว มันสิมาเหี่ยวจังใด
หน่อบ่ทันได้พ่นอยู่
มันบ่เกิดอยู่
<laughs> หมากอีหยังนี่ พี่น้อง หมากอีหยังพี่น้องนี่เบิ่งดู โอ้ กล้องก็บ่โฟกัส หมากอะไรก็ไม่รู้
มันจะไปโยนทิ้งเหรอ
มันสกปรก
มาเถอะจังหวะ
หมากแตะ
บาดเพิ่มมือเลย โอ้ย ลองด้านนี้นะมึง
เคยย่างอยู่ซื่อปีตกคันแทนาอยู่บ่ครู
พอ
เสียมได้อยู่ในมือนี่
เล่นบุญบั้งไฟบ่ ลงอันคันแทนาบ่
ขับรถให้ขี่อยู่ซื่อ เอามือตบบ้องหูเฮาสองข้าง
ไผ
เอื้อยมา อันพออีน้อยตบเอื้อย
เป็นหยัง
ฝ่ามือตบใส่หูก็ปักปัก เพิ่นตบเล่น วิ่งวิ่งจอดรถได้ไอ้เห็ดคือ โอ้เจ็บพี่น้อง
ตบไม่หยัง
เอาตบหยอกเอ้ย ตอนนั้นบ่เจ็บ คอยตบปักปักปักอยู่หัวอย่ายอมันเจ็บ บ่เชื่อ บ่ได้เอาคืนรถแน่ คืออยู่ที่นิ่ง
จับไปเสื้อหนูเลย ไม่เอาได้หรอก ไม่เป็นไรหรอก ให้มันจับเสื้อหนูเลย
ไม่ได้ขามภาค มันบ่มีเลยหรอ ทางสิเป็นตะมี
มันก็มีแหล้ว มันบ่มีคนไปหาเนาะ
มันขามได้อยู่บ่แถวนี้
บ่ได้แล้ว มันก็เลิกท่วมหัวยืนมือพุ้นละน้ำ
มันมีแต่ฟังจู้กันอยู่บ่อยู่แถวนี้
ไม่มี
มันเป็นตะมีในตัว
ถ้ามีจะอยู่ตรงนู้น แต่ฝั่งจูกันนะ เดินไปอีก
เดินไปอีก
น้ำเพียงหัวเข่านะ
บ่ย่าน
มองหน้าอัน มองหน้าน้องอานะ มันจะเดินผ่านได้
เด้นะ เขาไปหมด เขาไปหมด
โอ้ ปลูกกล้วยหลายคักบักเอ็ม หน้าบักเอ็ม พี่น้อง มีแต่กล้วยพุ้น
มาหนูได้อันนี้
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาคนละอัน หนูได้อันนึง
เมื่อข้ามไปหาคือแม่ต้องโยว่านี่ได้เดี๋ยวนี้นะ
เออ มันบ่มีคนไปเหย ฝั่งนั้นมันก็ได้แล้วเนาะ
เขาลงไปหาขาฝั่งหันไป
ฮะ
เขาข้ามฝั่งหันไป
มาข้ามพี้ คันมาข้ามแล้วนี่ย่างอีกก็จะน้อยจะฮ้อน
ฝ่ายเด้
เออ บ่ยากดอก ขี่รถมาก็นั่งถ่ายอยู่นี่ก็ได้ตั๊ว
ขี่รถซาเล้งน่ะเด้อมาเด้อ
จักสิเมื่อยหยังเฮาอัน ฮะ อย่ามา พี่ไอ้เข็มพี่
อย่าลงไป
ไม่เป็นไร มันเป็นที่ลงอยู่
ไอ้น่าอย่าลงมานะ โอ้ หน่อไม้หลายเลย นี่ถ้ามันมี มันสิมีเตา มันเป็นที่อยู่ เออ หน่อไม้นะ ขนาดเสียมหาก็มาหามื้อนี้ล่ะนี่ แม่ตุบ่
บ่ละ สองหน่อแล้วก็สิมา แล้วก็สิมาหาจังได๋
คือเราหาแถวๆ นั้นบ่
หาแถวนั้น
ขุดเอาอันนั้นน่ะ เออ หมดบ่นะ
ดูถนนด้วย โอ้ย ลงไม่ได้เลยเด็กน้อยน่ะ เหมือนบันไดเลยลูก
เออ อิหยังวะ
เหมือนขั้นบันไดเลย ลง ลง ลงเฮีย ไปจับนะ ไม่ เดี๋ยวแม่ขึ้นมา แดด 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 ไม่ลง ไม่ลง โอ้ย ไม่ลงลูก อันตราย ถือมาหน้า
ได้อยู่บ่
อย่าลงมาเลยลูก
ลงมาดิ
อู้ หน่อใหญ่แค่นี้เขาเอา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวป้าเก็บร่มก่อน ลงได้ไหมเนี่ย
บู๊ อยู่อันเลิกไปเขาก็ตามไปซับเอา
คือเม็ดอยู่
อ๋อ
ขาเนี่ย
ได้อยู่บ่
บ่เลยเนาะ เขาเอาไป
อ๋อ
แน่ แน่ แน่
หันได้หน่อหนึ่งมันหักพ้นแล้ว
ไป เดี๋ยวตกน้ำนะลูก โอ้ย น่ากลัวจังเลย ยุงด้วย มีหนูแน่นอนเนี่ย
ไหนอะหนู
นี่แหละทางหนู ตรงนี้นะ อ๋อ ตก ตก ตก
ไหนอะหนู
นี่นะ
หนูทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ หนูทำอะไรอยู่เหรอพี่
ดึงไปไหนเนี่ย
ไปแม่ โอ้ย มีฮอด มีผุน มีบ่ย่านงูแง้วแค่กระป๋อมนี่ มันงูนี่
มา มา มา
ไปเด้อ ไปแม่
วิ่งไม่ทันเด้อ รถด้วยลูก อย่าจับอย่าจับ
ไอ้เข็มมาเบิ่งนอนนี่ดู
อย่าจับอันนั้น
มันเอาได้อยู่บ่นอนนี่
ฮะ
นอนนี่มันเอาได้บ่นี่
สูงมาละ
คนขึ้นเองได้ไหมทุกคน
เร็วๆทุกคนเหรอ
ไอ้ลองนั่นแหละ
ได้จักอีกสองสามนอนเนี่ยก็
ได้อยู่
เบิดอิ่มเบิดเฮือน
มันน้อยพูด
ฮะ รอก่อนอยู่ตรงนั้นแหละ
เขามาเอาเลยเนี่ย
หนูเชียร์
เสียวไปแม่หนูเสียวแหละไปแม่คอน่ะ
ขึ้นขึ้น